ถึงแม้ว่า ครูจะไม่ได้สอนเรานะครับ แล้วก็ด้วย บทบาทหน้าที่นะครับ อาจจะไม่ได้ คลุกคลีกับเราบ่อยเนาะแล้วก็ย้ายมาหาเราเนี่ยตอนปีที่สองนะครับ ก็นะครับถ้ามีโอกาสนะครับครูก็อยากจะนะครับ เอ่อมาได้สอนเราเนาะแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงไหมนะครับ ก็ จะขอดูแล พวกเรานะไปตลอดนะไม่ว่าจะเป็น ในโรงเรียนหรือว่าข้างนอกนะครับ จะ คอยติดตามความเคลื่อนไหวนะฮะผ่านในไลน์กลุ่มนะครับ หรือว่าเป็นเฟซบุ๊กนะของนักเรียนนะครับ ก็ขออวยพรให้นะครับประสบความสำเร็จทุกคนนะ ก็อันอะไรที่เหนื่อยอะไรที่หนักขอให้ช่วยกันนะครับ ช่วยกันผ่านมันไปให้ได้นะฮะแล้ววันหนึ่งนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีสิ่งไหนที่เรารู้ว่ามันผิดก็อย่าทำนะครับ ให้นึกถึงผู้ปกครองให้มันมากๆนะ จะทำอะไรก็ให้มีสตินะครับ นะหวังว่าเราจะได้พบกันนะครับในวันต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณขอบเอ่อขอบใจคุณครูหอนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ นะครับ นะถือโอกาสนี้นะครับกล่าวลาเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ